ได้ผักเยอะแล้วค่ะ มีเต็มตะกร้าแล้วนะคะ มีผักบุ้ง ใบกะเพรา ใบแมงลักนะคะ แล้วก็โหระพาค่ะ มี celery ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ก็กำลังเก็บพริกให้อยู่ค่ะ
ปล่อยคลื่
คลื่นดีมากเลย
อันนี้มัน
หนูก็ชอบปลูกเหมือนกันมาใหม่ๆเนี่ยปลูก
เนาะ ใหม่ๆนี่ปลูกเยอะหลังๆนี่เป็นไงเดี๋ยวถามผู้มีประสบการณ์อยู่
มา
<laughs> หลังๆมานี่แบบเหนื่อยใช่ไหม
มะเขือเปราะหนูแบบว่าสวยมากเลย
แกงหน่อไม้
ออกดอกแล้ว
แกงเห็ด แกงเห็ด
ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนดูเก็บแล้วมันก็แตกไป
เอาลูกเขียวไปด้วยสิ
พอดีเลยมั้ง
ลูกเขียวจะได้เอาไปใส่นี่ ใส่ส้มตำ
เออหนูก็ว่าใส่ส้มตำมัน
อร่อย
อันหวานมันไม่มันตัดไม่ได้แล้ว
มันฉ่ำดูในคลิป
นี่ก็เป็นแครอทสวยมากเลยค่ะทุกคนเมื่อ กี้เพิ่งถอนไป
you can make sauce เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ pesto same like pesto sauce
นี่สวยมากเลยค่ะทุกคนเพิ่งถอนใหม่ๆค่ะ อันนี้ถอนหลายวันนะ มีพริกด้วยค่ะ หนูได้เยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะนี่พี่คนไทยนะคะใจดี
ขอบคุณเช่นกันหิ้วอะไรมาด้วยอ่ะ
ให้เยอะมากๆเลยค่ะ ดูได้เยอะมากเลย <laughs> มีของมาให้นิดหน่อยค่ะ
มีของฝากมาให้
ขอบคุณนะคะ ผักสวยๆเลยค่ะ
เอามือผมด้วย นี่ โชว์เลยโชว์เลย ไปสวย
โอ้ใส่อันนี้ครอบไว้ด้วย นี่ค่ะบ้านพี่คนไทยสวยมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ สวยมากทุกคน อากาศดีค่ะ ได้ผักเยอะแล้วค่ะ มีเต็มตะกร้าแล้วนะคะ มีผักบุ้ง ใบกะเพรา ใบแมงลักนะคะ แล้วก็โหระพาค่ะ มี celery ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ก็กำลังเก็บพริกให้อยู่ค่ะ พี่ใจดีมากเลยค่ะ ให้มาเก็บพริกเก็บผักนะคะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งค่ะ สวยๆเลยค่ะ ที่บ้านเรียกหอมเปนะคะ อีสานเรียกหอมเป บ้านพี่เรียกอะไร ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
ผักชีใบเลื่อย
ชีไปเรื่อยใช่ แล้วแต่
เอาลมออกก่อน
ภาค
ครบแล้วมั้ง ได้อะไรแล้ว สวยๆเลยค่ะ ดูผักสวยๆ มะเขือเทศก็อร่อยค่ะ
ชิมได้เลย
มะเขือเทศอร่อยมากเลยค่ะ มะเขือเทศอะไรนะ มะเขือเทศสีดา
มีสีดากับมะเขือเทศหวาน
อันนี้
ของที่นี่
อร่อย
ชิมเลย เอาไปสิ ยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะ
หวานตา
<laughs> ลูกนี้หวานตา
ลูกหวานตา ก็มังบอกว่ามะเขือเทศหวาน
ยังไม่ได้เก็บเลย เหลือมะเขือเทศนี่ลูกนั้นเก็บละ เออ มะเขือเทศยัง เดี๋ยวลืม เก็บเลย
มาหอบผัก เอาไปเน่าอีกมันไม่เน่าหรอกหนูกินหมด
แจกเพื่อน
เรากินเก่ง
แจกเพื่อนๆที่ทำงานคนไทยอะ มีไหม
ที่ทำงาน
มีไหมคนไทย
ของหนูมีแต่คนฟิน
อืม
อร่อย
อยู่บ้าน
เธอก็เลยนอนตื่น
โอเคอะไรค่ะ
นอนดึกเป็นประจำ
มีวัน
จะไม่กลับ
กลับไป หลังๆมาเริ่มไม่กลับแล้ว มันคบใหม่
ก็ใหม่ๆไป
ๆเออ
ไม่ไปละ
ตอนนี้ไม่ไปแล้ว
เพราะว่ามันอยู่แล้วมัน ไม่กลับ มันฉ่ำมากมันแตก
เออ
เราก็ต้องกินเลย
หวาน ที่ฉ่ำๆมาหวาน
แต่ไม่ชอบกลิ่นใบมัน
อืม
กลิ่นใบมันแรงเนาะ
เอาดูต้นนู้นไหมต้นนู้นเยอะไปให้เขา
อะไร
ไปพาไปดูต้นนู้น
ไปฝั่งนึง เนี่ยตัวเสร็จไป
มา
ดูคลื่นคลื่นดีมากเลย
ปล่อยทิ้ง อันนี้มัน
หนูก็ชอบปลูกเหมือนกันมาใหม่ๆเนี่ยปลูก
เนาะ ใหม่ๆนี่ปลูกเยอะหลังๆนี่เป็นไงเดี๋ยวถามผู้มีประสบการณ์อยู่
มาใหม่ๆปลูก
<laughs> หลังๆมานี่แบบเหนื่อยใช่ไหม
มะมะ มะเขือเปราะหนูแบบว่า สวยมากเลย ออกดอกแต่ว่าไม่มีลูก
เออมันไอ้นี่มัน
เพราะว่าเขาบอกว่าให้มันตัดใบออกใช่ไหมหนูไม่รู้หนูไม่ได้ตัด
ตัดใบข้างล่าง
แต่ว่าตอนอยู่บ้านบ้านเราก็ปลูก
แต่ว่ามะเขือเทศนี่
แบบว่าไม่ได้ตัดไงหนูก็เลยปลูกเหมือนอยู่บ้าน
อ๋อใบก็เลยเยอะดอกน้อยผลน้อย
ดอกเยอะแต่ว่าไม่ออกลูก
ไม่มันหลายเดือนกว่าจะออกลูกอ่ะอย่างอันเนี้ยอายุสั้นไงผักสลัดผักอะไรอย่างเงี้ยอายุสั้นแต่มะเขือเทศน่าจะ5 เดือน6 เดือน นู่นหนาวมาแล้ว
มาแล้ว
มันก็ไม่ได้กินไง พี่เคยปลูกอยู่ไม่ได้กินเหมือนกันกำลังแบบจะมุจะมีเป็นลูก
อุ้ยสวยมากดอกเยอะด้วย แต่เห็นเขาบอกว่ามันต้อง
ไม่ได้กินหรอก
ตัดใบออก บอกว่ามะเขือเทศสวยๆเลยค่ะ แตกอยู่แล้ว
นี่ไปใส่แกงพอดีแหละแกงหน่อไม้ <laughs> แกงเห็ด <laughs> แกงเห็ด
ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนดูเก็บแล้วมันก็แตกไป อืม พอดีเลยมั้ง
เอาลูกเขียวไปด้วยสิลูกเขียวจะได้เอาไปใส่นี่ใส่ส้มตำ
เออหนูก็ว่าใส่ส้มตำมัน
อร่อย
อันหวานมันไม่มันตัดไม่ได้แล้ว
มันฉ่ำเกิน
มันหวานแล้วไง
เอาลูกเขียวๆแข็งๆไปใส่ส้มตำ
มันต้องเปรี้ยวๆยังได้เล่นน้ำไหมนี่ กล้าลงไหม
โอ้ยหนาว ไม่กล้า
คลื่นแรงเลย
เออลมแรง
ตั้งแต่หนูมาอยู่นี่หนูไม่เคยลงเลยนะ
อืม
มันหนาว ได้แค่มอง
ไม่แค่มอง
ลงไปเก็บหอยอะ
ช่วง
ลงไปเก็บหอย
อ๋อมันมีเหรอพี่ยังไม่เคยเห็นเลยหอยฟินแลนด์
ลงได้อยู่ หอยกาบ
เอออยากไปเก็บอ่ะ พาไปเก็บหน่อย
ไม่รู้ว่ามีไหมวันนั้นหนูไปมันเหมือนมันไม่มี ยืนดูอยู่บนฝั่งหนูไม่ได้ลง
เหรอกินได้ใช่ไหม
กินได้
กินได้ <laughs> เอามาทำแบบบ้านเรานะ
ถามคนไทยแล้วเขาบอกกินได้
แกง แต่อย่างคนฟินล่ะไม่กิน
ไม่กิน
อ่ะเห็นไหม
คนไทยกินหมด
เออ
คนไทยกินทุกอย่าง
บางครั้งกบเขียดเขาก็ห้ามจับนะใช่ไหม เป็นสัตว์สงวนอะไรสักอย่าง
ร้องอยู่ไหนเนาะ Voiko syödä tämä lehti เนี่ยถามคนฟินก็บอกกินไม่ได้
ไม่พี่ดูในคลิป
นี่ก็เป็นแครอทสวยมากเลยค่ะทุกคนเมื่อ กี้เพิ่งถอนไป
you can make sauce อ่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ pesto same like pesto sauce
นี่สวยมากเลยค่ะทุกคนเพิ่งถอนใหม่ๆค่ะ อันนี้ถอนหลายวันนะ หัวแปลกๆแต่ทำไมของหนูได้แต่หัวใหญ่ๆนะพี่นี่
เออเนาะ ปลูกไม่ค่อยเยอะปีนี้
สวยมากค่ะ
ปลูกไม่ค่อยเยอะ
แครอท
พื้นที่ไม่ค่อยมีให้ปลูก ปลูกได้แค่นี้แหละ
อันนั้นเหี่ยวแล้วไม่แกบอกว่าใบกินไม่ได้เนาะ
พี่ดูในคลิปของคนที่ชอบกินผักอ่ะ เอาไปทำไอ้
คนไทยเราก็กินได้หมด
ปั่นเป็นคล้ายๆน้ำเพสโต้อ่ะคล้ายๆเออ
พวกน้ำเซลารี่อะไร
ปั่นใส่ น้ำ oil olive oil อะไร
พวกรักสุขภาพ
อืม
นี่กินได้ไหมนี่ทำไมมันนุ่มนิ่มแล้ว
อืมมันโดนแดด โอเค
ได้เยอะละ
อืม
ได้แครอทค่ะอันนี้เป็น มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศบ้านเรา
สีดา
มะเขือเทศสีดานี่เป็นผักเคลค่ะสวยๆเลยนะคะ
ใช่ไหม
เราเพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นคะน้าออกดอกแล้วค่ะ เยอะแล้ว เก็บผักไทยที่บ้านพี่คนไทยนะคะ ได้เยอะเลยค่ะ มีผักยี่หร่านะคะ แล้วก็มีใบโหระพา ผักอะไรเนี่ย ใบแมงลักนะคะ แล้วก็มีใบกะเพราค่ะ มีผักบุ้งด้วย ได้เป็นมะเขือเทศด้วยค่ะ มะเขือเทศ ได้เป็นแครอทนะคะ แล้วก็เป็น ขึ้นช่ายค่ะ มีพริกด้วยค่ะ หนูได้เยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่พี่คนไทยนะคะแกใจดี
ขอบคุณเช่นกันหิ้วอะไรมาด้วยอ่ะ
ให้เยอะมากๆเลยค่ะ ดูได้เยอะมากเลย <laughs> มีของมาให้นิดหน่อยค่ะ
มีของฝากมาให้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Thank you for watching and support my channel Kiitos Ja tilasit kanavan bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
มีดอยู่ด้วย
ย ใช้อีกไหม อุ้ยผักสวยๆเลยค่ะ
เอามีเห็ดด้วย นี่ โชว์เลยโชว์เลย ใบสวย
โอ้ใส่อันนี้ครอบไว้ด้วย ใส่ที่ครอบไว้ด้วย ตะกร้าซื้ออยู่นี่ไหม <laughs> เดี๋ยวมาจากบ้านเรา
เอาไหม ตัดแล้วนะ
ตัด
ไปปั่นเพื่อสุขภาพ
มากินกับน้ำพริกอ่ะมาหาเพื่อน
พี่โตอันนี้เอา
ผักเยอะมากเลยค่ะลูก
ค่ะไม่ได้ไม่เล็กไม่น้อยนะหิ้วมาถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะน้องหิ้วมาให้อ่ะไม่รู้อะไรบ้าง
ได้มาตั้งหลายอย่าง <laughs> ได้ผักมาเยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณน้องหมา เล่นกับหมาแล้วนะ